กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คูณ 1 นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ บุรุษผู้นี้นะครับ เป็นบุรุษที่ทรงอิทธิพลมากนะครับ ในช่วงปี 1970 ถึงปี 1980 นะครับ ช่วงนั้นนะครับ ช่วงที่มีสงครามเวียดนามนะเพราะว่าเขาเองเนี่ยนะเป็นบุคคลนะซึ่งเป็นผู้แทนของทางด้านประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับในยุคนั้นนะครับก็คือนิกสันริชาร์ดนิกสันนะครับ บินไปปักกิ่งนะแบบลับๆนะเพื่อไปปูทางนะให้ประธานาธิบดีนิกสันเนี่ยนะไปเปิดม่านไม้ไผ่นะครับของจีน แล้วก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ทางการทูตนะระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับแล้วทำให้จีนเนี่ยเติบโตขึ้นมาในช่วงทศวรรษ 1980 นะครับมันเขาจึงเป็นบุคคลที่สำคัญนะซึ่งจีนก็ให้ความเคารพนะให้ความ เขาเรียกว่า เชื่อถือนะในระดับหนึ่งนะครับแต่งั้นเองเนี่ยนะเฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ยนะครับเป็นบุคคลสำคัญก็จริงแต่ว่าเขาก็มีชื่อเสียงนะครับในทางด้านที่เกี่ยวข้องกับสงครามอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่คิสซิงเจอร์นะครับเยือนจีนนะเครื่องหมายคำถามเนี่ยนะชายที่เคยเยือนรัสเซียนะครับมาเมื่อประมาณปี 2017 นะช่วงมิถุนายนเนี่ย เพื่อเตือนปูตินอะไรบางอย่าง นะถึงสงครามนะถึงสิ่งที่ถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับนะระหว่างปูตินกับสหรัฐเนี่ยนะครับนะมันจะเกิดสงครามอะไรหรือเปล่านะในช่วง มิถุนายนของปี 2017 นะครับเดี๋ยวผมจะนำนะข้อมูลข่าวหลักฐานนะครับมารับชมกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมนะกำลังเล่าสู่กันฟังและช่วยทุกคนคิดนะครับว่าเฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ยซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับใน สมัยของอดีตประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันของสหรัฐนะครับได้เยือนจีนนะครับ และจีนให้การต้อนรับค่อนข้างดีนะครับเพราะเป็นบุคคลสำคัญ เพราะเรียกว่ามีคุณูปการกับจีนก็ไม่ผิดนะครับเป็นผู้เปิดม่านไม้ไผ่นะก็ให้เกิดการค้าความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับจากสงครามเย็นกับจีนเนี่ยก็ดีขึ้นนั่นเองรอบนี้ก็บินไปนะครับหลังจากที่แอนโทนีบลิงเคนบินไปแล้วไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะรัฐมนตรีคลังนะนางเจเนตเยเลนมาก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มี นายจอห์นเคอร์รี่นะครับอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมานะครับก็ดูเหมือนยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ต้องมาเอง นะครับเฮนรี่คิสซิงเจอร์ต้องมาเอง แต่บุคคลนี้มาเยือนรัสเซียนะเมื่อมิถุนายนปี 2017 นะครับก็เพื่อเตือนเหมือนกัน นะความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางตะวันตกนะครับแล้ววันนี้ก็เกิดความขัดแย้งและสงครามกับเนโต้เห็นไหมครับ บุคคลนี้ไม่ธรรมดานะครับเฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ย เราเห็นแล้วนะครับว่าเฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ยได้บินไปเยือนปูตินนะครับซึ่งปูตินให้การต้อนรับนะครับมีการพูดคุยกันในช่วงมิถุนายนปี 2017 นะครับอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของยูเครนนะเรื่องของไครเมียก็แล้วแต่ แต่ตกลงกันเป็นผลอย่างไรไม่ทราบแต่วันนี้เกิดสงครามขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพราะว่าปูตินคุยกับไบเดนไม่รู้เรื่องนะฮะเส้นแดงปูตินไม่รับการยอมรับ คำถามคือ คิสซิงเจอร์เยือนจีนเนี่ย ไปคุยประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐซึ่งมีปัญหาระหองระแหงกันทั้งเรื่องของสงครามทางการค้าสงครามเทคโนโลยีเนี่ยจะรู้เรื่องหรือเปล่า มันจะซ้ำรอยกับรัสเซียในช่วงปี 2017 หรือเปล่าแล้วต่อมาเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งถูกหนุนจากตะวันตกและสหรัฐอเมริกา คำถามคือการเยือนจีนของคิสซิงเจอร์เนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่า มันจะย้อนรอยคล้ายๆรัสเซียหรือไม่ว่าอีกไม่ช้าไม่นานอาจจะเกิดการเผชิญหน้านะครับนอกจากสงครามการค้าการเงินและจากการทหารระหว่างสหรัฐกับจีนเป็นไปได้หรือไม่ เมื่อคิสซิงเจอร์ไปเยือนจีนไปจับสัญญาณอะไรบางอย่างไปบอกไปเตือนจีนอะไรบางอย่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ